สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูในคลิปที่ 9 นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของภาคเรียนที่ 1 ค่ะ วันนี้หน่วยที่ 1 ของเราเราก็จะมาเรียนเรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ 3 กัน นั่นก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตมีมากมายหลายชนิดเลย ซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดนี้จะมีมาก แล้วก็มีขนาดเล็ก บางชนิดตาเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ ต้องใช้กล้องขยาย หรือกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายหลายๆเท่าถึงจะมองเห็น เดี๋ยวเราไปรู้จักกับกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้กันค่ะว่ามันมีลักษณะอย่างไร สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ บางชนิดก็สร้างไม่ได้ บางชนิดก็ย่อยสลาย สิ่งมีชีวิตอื่น บางชนิดสามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นอกจากนี้กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้อาจก่อให้เกิดโรคกับคนแล้วก็สัตว์หรือพืชได้นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นพวกแบคทีเรีย เห็ด ไวรัสนะคะ เป็นต้น อย่างเช่นแบคทีเรียเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ กับไวรัสที่ตาเราไม่สามารถมองเห็น เราจะต้องใช้กล้องขยายที่มีกำลังขยายเป็นหมื่นๆเท่าเลย เราถึงจะเห็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพวกแบคทีเรียกลุ่มแรกกันก่อนค่ะ แบคทีเรียหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบักเตรีนะคะ เป็นประเภทของสิ่งมีชีวิต ประเภทใหญ่ประเภทหนึ่งที่มีขนาดเล็กมากตาเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ส่วนใหญ่นะมีเซลล์เดียว มีโครงสร้างเซลล์ที่ไม่ซับซ้อนมากเท่าไหร่นะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ จากภาพที่เด็กๆเห็น3ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ได้มาจากกล้องขยายด้วยกำลังหมื่นเท่านะคะ ถึงจะมองเห็นแบคทีเรียที่อยู่ในอากาศนะคะ เด็กๆอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าดูผ่านกล้องเราจะเห็นรูปร่างของแบคทีเรียเป็นแบบนี้ค่ะ น่ากลัวไหมคะเด็กๆ แล้วก็แบคทีเรียเนี้ยก็จะกระจัดกระจายตามสิ่งของนะคะ แม้กระทั่งตัวเราบางทีเราก็ไม่สามารถที่มองเห็น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับประทานอาหารหรือทำสิ่งต่างๆ เราต้องมีการล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เพื่อป้องกันกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะคะ ต่อไปเราไปรู้จักชนิดที่2ของสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นั่นก็คือเห็ดค่ะ เห็ดพูดถึงหลายคนบางคนอาจจะบอกว่าเห็ดเราสามารถรับประทานได้ใช่ เห็ดกลุ่มนี้สามารถนำมาเป็นอาหารของคนได้นะคะ แล้วเห็ดบางประเภทก็อร่อยมากแล้วก็มีราคาแพงด้วยใช่ไหม เราไปรู้จักก่อนว่าเห็ดในความหมายของนักจุลชีววิทยานะคะ คืออะไรนั่นก็คือเชื้อราชั้นสูงที่สามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็งอกเป็นกลุ่มก้อน กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มเห็ดเนี่ยสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะแต่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เนื่องจากเห็ดไม่มีสารสีเขียวที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ จึงต้องอาศัยอาหารจากการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุจากจุลินทรีย์ต่างๆในการดำรงชีพนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีวิธีการสังเกตลักษณะของเห็ดที่บอกว่าเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดที่กินได้มาฝากเด็กๆนะคะ หากใครเคยเข้าป่าไปเก็บเห็ดกับปู่ย่าตายาย เด็กๆจะสังเกตอย่างไรว่าเห็ดเหล่านี้มันสามารถนำมารับประทานได้ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ บริเวณดอกเห็ดเมื่อมันโผล่พ้นดินขึ้นมาหรือเขาเรียกว่าไข่เห็ดนะคะ ถ้าเป็นเห็ดพิษภายนอกจะมีลักษณะผิวแตกเป็นตาแล้วก็สีสันสะดุดเลย สีสันสะดุดตาสวยงามนะคะ ถ้าดูที่ก้านตันนั่นก็คือที่บริเวณก้านของดอกเห็ดนะคะ เมื่อเราหักมันจะมีก้านแบบไหนคะ ก้านตันไม่มีรูโพรงนะคะ ผิวด้านท้องเห็ดหรือผิวด้านขาวของเห็ดก็จะไม่มีริ้วรอย ส่วนเห็ดที่สามารถนำมารับประทานได้ขาของเห็ดหรือก้านของเห็ด เมื่อเราหักมันจะเป็นโพรงนะคะ ผิวมันเหลืองนวลแล้วก็มีริ้วบริเวณผิวด้านขาวนะคะ บริเวณผิวด้านขาวนั้นก็จะเป็นริ้วเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีสปอร์ของเห็ดอยู่ เห็ดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ขยายพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้กันอีกว่ามีอะไรนะคะไปดูที่เห็ดกันก่อนครูมีภาพเห็ดมาฝากด้วย ว่าเห็ดชนิดไหนเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดที่กินได้ เราสังเกตฟังตัวหนังสือสีแดงนะคะ เห็ดพิษเนี่ยถ้าเราไปเจอในป่าเห็ดเหล่านี้ไม่สามารถรับประทานได้เด็กๆอย่าเก็บมานะคะ ส่วนเห็ดที่กินได้ดูอีกด้านฝั่งหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะรู้จักว่ามันคือเห็ดอะไร เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มลากันค่ะ ลาหรือเชื้อราคือจุลินทรีย์ในกลุ่มฟังใจนะคะ ราเจริญได้ในภาวะที่มีอากาศเท่านั้น จึงพบราเฉพาะบริเวณด้านนอกของผิวอาหารหรือวัตถุต่างๆที่ขึ้นราเราจะพบเฉพาะด้านนอกของผิวด้านนอกนะคะ ลาเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อาหารบูดเน่านะคะ แล้วก็เสื่อมสภาพ แต่ในอุตสาหกรรมมักนำรามาใช้ประโยชน์นะคะ เช่นในการหมักซีอิ๊วเต้าเจี้ยว แล้วก็เนยแข็งนอกจากราแล้ว ยังมียีสต์อีกนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ ยีสต์นำมาทำอะไรคะนำมาหมักขนมปังให้ฟูใช่ไหมคะ นี่คือประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ สามารถนำมาหมักอาหาร นอกจากมันจะมีประโยชน์แต่มันก็มีโทษต่อร่างกายเราด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมอะไรที่มีประโยชน์โทษก็ต้องมีค่ะ ต่อไปเราไปดูกลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มนี้ก็คือไวรัสนะคะ เด็กๆตอนนี้ โรคเด็กๆคะตอนนี้โรคกำลังระบาดอยู่ เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งไวรัสที่กำลังระบาดอยู่นี้เด็กๆรู้ไหมว่าชื่ออะไร ก็คือไวรัสโคโรนาหรือที่เรียกกันว่าโควิด -19 นั่นเอง เด็กๆรู้จักกันหมดเลยใช่ไหมคะ ไวรัสหมายถึงอะไร ไวรัสก็หมายถึงจุลินทรีย์ที่สามารถก่อให้เกิดโรคนะคะได้ ทั้งในมนุษย์สัตว์แล้วก็พืช กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะคะ จะส่งผลกระทบอย่างมากเลย เพราะการแพร่ระบาดของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้จะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้สามารถแพร่ระบาดโรคไปยังสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์หรือเซลล์เดียวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะ ช่วงนี้มีไวรัสกำลังระบาดอยู่นั่นก็คือไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เด็กๆต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่แมสขณะที่เด็กๆออกข้างนอกบ้านนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เข้าใจไหมคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่ทางพืชและสัตว์หากเด็กๆไม่เข้าใจยังไง เด็กๆสามารถเปิดวิดีโอย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจยังไง เดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังอย่างละเอียดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ